สวัสดีครับ ตรงนี้จะเป็นนาที่เราทำไว้นะครับ เป็นนาหว่านนะครับ นาตอนนี้มีอายุ นับตั้งแต่หว่านนะครับ 18 วันนะครับ นี่ครับ น้ำค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าโดนฝนช่วง 9 20 21 ที่ผ่านมานะครับ ก็ระบายออกอยู่ครับ รอหว่านปุ๋ยยูเรียครับ นาจะ 20 วันละ 18 วันแล้วครับ กำหนด หว่านก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ ต้องดูวันนี้ก่อนนะครับ วันนี้วันที่ 22 นะครับ ว่าฝนจะลงอีกหรือเปล่านะครับ แต่ดูสภาพอากาศแล้วก็ ต้องลุ้นหนักหน่อยครับ เพราะว่าเป็นช่วงพายุเข้าเนี่ยครับ แต่น้ำไม่ได้เสียหายนะครับ เพราะว่าน้ำยัง พอระบายได้อยู่นะครับเนี่ยครับ อันนี้อันลุ่มหน่อยนะครับ อยู่ติดสระนะครับ ติดหนอง น้ำก็เสมอกันเลยนี่ครับ อันนี้ปล่อยน้ำอยู่นะครับ แต่มันก็ยังพอไหลอยู่นะครับเนี่ย ไหลไปลงคลองนะครับ ก็รอหว่านปุ๋ยครับ มาอัปเดต อายุข้าวให้ดูครับ ข้าวอาจจะบางไปหน่อยครับ เพราะว่า เมล็ดพันธุ์ที่หว่านเนี่ย มันเหมือนกับ งอกไม่ค่อยดีครับ ก็เดี๋ยว รอคราวหน้าก็อาจจะเปลี่ยนเจ้าดูนะครับ เปลี่ยนเขาเรียกอะไร เปลี่ยนที่ซื้อนะครับ พันธุ์ข้าว โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ จะมาปักเบ็ดด้วยนี่ครับ มีเบ็ดปักอยู่ 4 คันนะครับ จริงๆมีหลายคันนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปถัดไปเดี๋ยวจะลง การปักเบ็ดให้นะครับ มาลุ้นกันว่า จะได้ปลาบ้างหรือเปล่านะครับ โอเคครับ